สวัสดีครับทุกคนช่องมีดและขวานนะครับ วันนี้จะ review Leatherman สองตัวนะครับตัว Wave Alpha ตัวใหม่นะครับกับ Leatherman ARC ซึ่งก็ถามว่าใหม่ไหมผมว่ามันก็ยังใหม่อยู่นะครับผม รุ่น มีคำถามในกลุ่มของผู้ใช้ Leatherman นะครับ หลายท่านถามว่าสองตัวนี้ใช้ตัวไหนจบนะ ซื้อตัวไหนดีนะครับผมสรุปเลย ARC จบนะครับจบคืออันดับแรกเลยนะครับสั่งแต่ว่ามันแพงกว่านะราคา เดี๋ยวดูที่ลิงก์สินค้าแล้วก็เปรียบเทียบกันเอาเองนะครับผม อันนี้จะพูดถึงเรื่องว่าความจบความสวยความคลาสสิกความอะไรเงี้ยนะครับ อันดับแรกซื้อมานะ เจ้าตัว Wave เนี่ยไม่ได้อะไรเลยได้มาแค่นี้ ล้วนๆนะครับผม ส่วน ARC นะครับจะได้ชุดไขควงมาหนึ่งแล้วก็ซองเพื่อนๆลองไปบวกนะซองกับชุดไขควงกี่บาทนะครับผม บวกแล้ว จับมันมาใส่ที่ตรงนี้เกือบจะได้ ARC ผมเดานะผมเดานะรู้สึกนี้แปดร้อยห้าสิบอันนี้หกร้อยไหมหรือแปดร้อยประมาณนี้นะครับสองอย่างก็ หนึ่งพันหกร้อย แล้วนะครับรวมกับตัวนี้ จำราคาไม่ได้นะ เจ็ดพัน มั้งนะครับผม ก็เกือบเท่า ARC แล้วแต่ก็ยังไม่เท่านะครับ ARC ยังแพงกว่าอีกนิดนึงนะครับ อ่ะต่อไปมาดู ใบมีดก่อนที่ผมจะเปรียบเทียบนะครับ สองตัว ใบมีดเหมือนกันนะวัสดุที่ใช้นะครับเหมือนกันแต่คนละทรงนะ นี่นะครับผมเป็นเขาเรียกว่าเป็นเอ่อ MagnaCut ยู เอส เอ เหมือนกันอันนี้เขียน ยู เอส เอ MagnaCut ตัวนี้เขียน Alpha MagnaCut นะครับลักษณะอันนี้จะเป็น spear หรือ drop นะครับส่วนนี้จะเป็นทรง อ่านี่ทรงหอกอันนี้ทรงเท้าแกะนะครับอืม การใช้งานก็แล้วแต่เนาะแล้วแต่คนชอบนะแต่ว่าอันนี้มัน ก็ดูน่าตรงน่าใช้กว่านะ โอเคอันดับแรกนะครับมีด วัสดุมีดเหมือนกัน อ้อ อีกตัวหนึ่งเอาเมื่อกี้เก็บลืมบอกดูอันนี้จะต้องเก็บต้องงัดตรงนี้นะทุกคนแล้วก็เก็บมีดนะครับ เครื่องมือของ Alpha นะครับสิบหกชิ้น ส่วน ARC ยี่สิบชิ้น ดูเอานะครับเปรียบเทียบ ผมกดหยุดแล้วก็ดูเองนะว่ามันมีอะไรที่ต่างกันนะมีคีมมีปากจับคีมตัดเหมือนกันตัดสายไฟเหมือนกันอ้ออันนี้จะมีที่ย้ำเบอร์ห้าย้ำสายไฟแต่อันนี้เบอร์ห้าไม่มีย้ำสายไฟนะครับมีดเหมือนกันเลื่อยเหมือนกันไขควงกรรไกรตะไบ โอเคอันนี้อันนี้มีค้อนด้วย ARC มีฟังก์ชันค้อนด้วยสิบเก้านะครับ แล้วก็ที่ปลอกสายไฟอ๋อยี่สิบมีเหมือนกัน อันนี้ไม่มีค้อนค้อนอยู่ไหนผมก็เออ มันมีค้อนด้วยเหรอเพิ่งจะรู้ว่าเนี่ยตรงไหนใช้เป็นค้อนอ๋อตรงนี้เหรอ นะครับ เพราะนี่มันถ้าดูนี่มันไม่ได้นะครับมันหมุนหมุนเป็นค้อนไม่ได้แต่นี่เหมือนกับมีเหล็กทำมารับนะครับแล้วก็แบนๆอย่างนี้โอเคเป็นค้อนได้ใช่นะ อ่ามาดูข้างในนะครับ กรรไกรก่อนให้ดูกรรไกร อืม ของอัลฟาใหญ่กว่านะนะครับเห็นไหม แล้วแต่คนชอบถ้าคนชอบกรรไกรใหญ่ก็ต้องมานี้ถ้าคนชอบ ความคลาสสิกก็ต้องมาตัวนี้ <laughs> ถ้าสมมุติว่าใช้กรรไกรเป็นตัวตัดนะเพราะมีบางคนเขาบอกเขาใช้กรรไกรบ่อยนะครับเก็บ ไม่มีอะไรเก็บ ก็หลักๆก็จะประมาณนี้แหละนะครับอันนี้ต้องง้างตรงนี้แล้วก็เก็บ อืม อ๋ออีกอันนึงนะครับที่ความแตกต่างของ ARC กับ Alpha นะครับ ARC เนี่ย สามารถเปิดเครื่องมือได้โดยที่ไม่ต้องกางคีมออกมานะครับ ได้เลย โอ้พอดีผมเพิ่งตัดเล็บโทษทีนะเอาข้างที่ถนัดถนัดหน่อย เก็บ ไม่มีเล็บให้งัด ต้องพอดีตรงนี้จริงๆมันจะงัดได้ไงแต่พอดีเล็บผมเพิ่งตัด นะครับเจ็บ อืม เห็นไหมผมเอาเครื่องมือออกมาได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องกาง คีมแต่ว่าของเวฟนะครับ ไม่มีเพื่อนๆต้องกางคีมก่อนนะครับแล้วก็งัด อืม อ่าให้ดูนะ อืมตรงนี้คม อืมเนี่ยนะครับผมความแตกต่างในการใช้งาน Operate Operation ก็แล้วแต่จะเรียกนะครับ ก็ประมาณนี้ เครื่องมือทั้งหมดของเวฟจะถูกเก็บอยู่ด้านในนะ ก็แล้วแต่บางคนจะบอกว่าโอเคมันมันปลอดภัยกว่า safety กว่าหรือจะอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ของ ARC เอ้ยมันสะดวกกว่ามันสามารถ ใช้ได้เลยโดยที่ไม่ต้องกางคีมแบบนี้นะครับงัดได้เลย เก็บ ไม่มีเล็บอืม เนี่ยนะครับผมอันนี้ผมเอาชุดไขควงมันเก็บไม่มีอะไรนะ ถ้าคนซื้อมาไอ้ตัวเนี้ยมันจะหลอไปอันหนึ่งไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าเขาเสียบมาให้ในนี้เนาะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับความแตกต่างคือผมไม่ได้เปรียบเทียบไขควงหรือคีมตัดหรืออะไรผมไม่เห็นแค่ว่ามีดโอเคต่าง จำนวนของเครื่องมือที่ต่างและก็ การใช้งาน ที่ต่างนะครับ การเปิดเครื่องมือใช้งานที่ต่างกันโอเคอันนี้คีม มาดูคีม หัวคีมเหมือนกันไหม ไม่เหมือนนะครับผม ตัว ARC ดูใหญ่กว่า ดูแข็งแรงกว่านะครับ แต่ก็แยกไม่ค่อยออกหรอก ส่วนฟันนะครับ เปลี่ยนได้เหมือนกัน คีมตัดโทษไม่ใช่ฟัน ตัวตัดตรงนี้เปลี่ยนได้เหมือนกันนะครับ ก็หลักๆ อันนี้ยังยังยังฝืดอยู่ เพิ่งซื้อมา เปิดไม่กี่ครั้ง อันนี้ใช้พกติดตัวหลายครั้งแล้วลื่นปื๊ดนะครับ ก็มีอะไรอีก เหงื่อออก โอเค อ่ะ ผมจะให้ดูวัสดุนะครับ ความ ความเขาเรียกความคลาสสิก ความเป็นไทเทเนียมนะ อืม คือเนี่ยผมพกมา มันเปิดตัวจะได้ปียัง ถ้าได้ปีก็คือนั้นนะผมพกมาก็เกือบประมาณนั้นนะครับผม ไม่มีรอย คือวัสดุเขาดีมากแต่ตัวเนี้ยยังไม่เคยพก ซึ่งไม่ ไม่ใช่พกแล้วสองอาทิตย์ แต่ว่ามันก็อยู่แต่ในกระเป๋าไม่เคยออกมาใช้งานเลย ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นรอยไหมนะครับ ส่วนวัสดุตัวเนี้ยผมว่าปลอดสนิมแน่นอนนะครับผม แต่ว่าของ Wave Alpha เนี่ยต้องบอกว่าผมไปดูในกลุ่มฝรั่งที่เขาทดสอบ Alpha นะครับ น่าจะทดสอบความต้านสนิมหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะ มันจะเป็นจุดสปอตเล็กๆนะครับผม คล้ายๆกับเหลืองๆอ่ะ จะว่าจะสนิมก็ยังไม่เชิงนะ วัสดุเขาบอกไหมว่ามันคืออะไร เดี๋ยวผมลองหาอ่านดิ โอเค ไม่ได้บอก warranty ยี่สิบห้า ปี สิบหก tool อันนี้จะ warranty ยี่สิบห้า ปีเหมือนกัน ยี่สิบห้า tool นะครับ ยี่สิบ โทษกับ สิบหก ไม่ใช่ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ปีโอเค ก็ไม่ได้บอกว่าใช้วัสดุอะไร แต่ว่าในเว็บไซต์ของเขาเขาจะแจ้งละเอียดนะครับ review เปรียบเทียบไม่นานแค่นี้แหละนะครับ แค่ให้เห็นว่า สองตัวนะครับ หลักๆ เวลาซื้อมาได้อะไรนะครับ ได้อะไรมาบ้าง ตัวนี้มาแค่ตัวมัน อันนี้มาครบชุด คีมใบมีดโลหะเหมือนกัน คีมก็ลักษณะคล้ายๆกันดูแล้ววัสดุก็ดีเหมือนเหมือนกันนะครับผม แล้วก็ใบเลื่อย อันนี้จะกรรไกรใหญ่กว่า อันนี้จะกรรไกรเล็กกว่า ใบเลื่อยก็ขนาดฟันน่าจะเท่ากันนะครับ ลืมเปิดใบเลื่อยให้ดู อืมเหมือนกันแหละนะครับผม สี่สองศูนย์ เอช ซี เหมือนกันนะครับ สำหรับใบเลื่อย อุปกรณ์หลักๆของ Alpha นะครับใบเลื่อยตะไบ มีดกรรไกรเปิดได้โดยที่ไม่ต้องกางคีมออกมานอกนั้นถ้าจะใช้จะต้อง กางคีมแล้วก็งัดเอาเครื่องมือออกมานะครับแต่ส่วน ARC นะครับสามารถเอาออกมาใช้ได้เลยนะครับเปิดจากงัดจากตรงนี้ได้เลยงัดจากตรงนี้ได้เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น คีมตัด ไขควง อะไรพวกนี้นะครับผมจะอยู่ แบบนี้นะก็จบการ review เลยนะทุกคนขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมช่องมีดและขวานนะครับใครสนใจตัวไหนก็ไปเลือกซื้อเอาเองนะ แต่ถ้าถามผมถ้างบ จำกัดแล้วก็หาซื้อของมือสองที่เริ่มปล่อยกันในกลุ่ม Leatherman ราคาก็ลดไปหลายบาทนะครับผมก็แนะนำตัวนี้ก็ได้ก็ดีนะครับผมก็น่าใช้นะก็คือก็จะประหยัดไปได้เยอะนะ แต่ถ้าเกิดคนงบถึงแล้วบอกอยากมีแค่ตัวเดียวจบผมก็แนะนำให้ไปที่ตัวนี้นะครับ หรือ ถ้ามีตัวนี้มีโอกาสใครปล่อยมือสองในกลุ่ม ผมว่าก็น่าจับนะครับเพราะว่าราคามันขึ้นจากปีแรกที่ผมซื้อ รู้มาถึงปีปัจจุบันรู้สึกขึ้นไปเกือบ หนึ่งพัน บาทแล้วนะครับ ก็จบเลยนะขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมช่องมีดและขวานครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ